ถ้าพระองค์ใหญ่เสร็จ ถ้าพระองค์ใหญ่เสร็จก่อนปี61คำทำนายที่ร้ายๆทั้งหลายไม่มีหรอกไม่มีเชื่อมั่นเลย นะครับ ไม่มีเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายมีผู้มีบุญบารมีมาเกิดเยอะแยะ กลัวทำไม นะครับกลัวทำไม ยิ่งมีคำบอกว่าอะไรนะ เดือนอะไรนะเดือนธันวาเนี่ย เดือนธันวาเนี่ย เรื่องอะไรไม่ถามมีแต่ถามแต่เรื่องนี้เลยตอนนี้ รับโทรศัพท์มาอย่าให้เบอร์ใครไปนะมีแต่ถามเรื่องอันนี้เดือนธันวาจะว่ายังไงอาจารย์ เรื่องอะไรล่ะเรื่องที่เขาข่าวว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยว่าโลกจะอันนั้นอันนี้เป็นยังไงโอ้ไม่เห็นภาพนะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็สร้างพระใหญ่อยู่สร้างหลวงพ่อทันใจอยู่เรามีผู้มีบุญบารมีมาเกิดในยุคนี้เยอะแยะกลัวอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรหรอกนะครับเชื่อมั่นในพลังแห่งคุณงามความดีเถอะ นะครับ คนที่มีจิตใจมั่นคงยึดมั่นในอย่างนี้แล้วไม่หวั่นไหวแม้แต่โลกธาตุเปลี่ยนแปรผันไปหมดเลย นะครับเรากำลังทำอยู่เพียรอยู่เพ่งอยู่ในกิจการต่างๆเพราะฉะนั้นให้ท่านสำเร็จนะพระใหญ่จึงจะสำเร็จนะให้ท่านสำเร็จนะครับทุกเรื่องใดเรื่องหนึ่งหลายๆเรื่องก็ได้ตามบุญกุศลของท่านพระใหญ่ถึงจะสำเร็จ นะครับเพราะว่าท่านก็เป็น บุคคลที่มีบุญบารมีมาเกิดในช่วงนี้คนหนึ่งถ้าไม่แน่จริงไม่มาตรงนี้หรอกนะครับถ้าไม่มีบุญจริงไม่มาเข้าสู่กลุ่มมนุษย์แน่นอน ใครก็มีบารมีท่านก็มีบารมีอย่างหนึ่งคนนั้นก็มีบารมีอย่างช่วยกัน วันนี้หลวงพ่อทันใจพระองค์เสร็จไปแล้ว นะครับเรื่องในใจของท่านก็น่าจะเสร็จเร็วๆนี้แหละครับหรือเสร็จในวันนี้ก็ได้ หรือวันพรุ่งนี้ก็ได้แล้วพระใหญ่ต้องเสร็จภายในปี61ให้ได้ ถ้าไม่เสร็จในปี61ก็เราก็เสร็จ นะครับแต่ไม่เสร็จหรอก นะครับไม่เสร็จ เราต้องเสร็จก่อนปี61แน่นอน นะครับเพราะว่าพี่น้องดีขึ้นทุกอย่างหนึ่งการสร้างหลวงพ่อทันใจการให้ทานบารมีทั้งหลายเนี่ย นะครับโรงทานไม่มีประมาณจริงๆอื่นๆก็ไม่มีประมาณ ให้ด้วยใจทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น การให้ทานอย่างนี้จะส่งผลทันใจ ในเรื่องหนึ่ง โภคะทั้งหลายจะเกิดกับขึ้นกับท่านด้วยความชอบธรรมนะอย่างทันใจเลยนะ ลองวันนี้ใครอธิษฐานเรื่องอะไรต่างๆให้ได้ทันใจเรื่องโภคะทั้งหลายขอให้บังเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า ด้วยความชอบธรรมอย่างทันใจ ด้วยพลังพุทธานุภาพเทวานุภาพสอง เมื่อได้โภคะที่เกิดขึ้นด้วยความชอบธรรมแล้ว ก็ขอให้ได้ยศได้บริวารได้ลูกได้หลาน ให้ถึงโภคะเหล่านั้นด้วยครับอนุโมทนาบุญอย่างทันใจเหมือนกัน ประการที่สาม เมื่อได้โภคะด้วยความชอบธรรมแล้ว ได้ยศได้บริวารได้พวกพ้องได้ญาติของท่านตามสายใยแห่งบุญแล้ว ก็ขอให้ได้สุขภาพพรมัยสมบูรณ์แข็งแรง อายุขัยยืนยาว แล้วก็รักษาชีวิตให้อยู่ยืนยาวได้นะอนุโมทนาบุญนะครับให้ได้ส่วนนี้ด้วยให้เห็นความเจริญรุ่งเรืองของ ลูกของหลานของวงตระกูลของชาติบ้านเมืองนะครับของมวลมนุษยชาติด้วยให้ได้เห็นธรรมที่เป็นกุศลเกิดขึ้นในจิตในใจของมหาชนด้วยนะครับให้โลกนั้นอยู่อย่างสันติ ประการที่สี่เมื่อได้ถึงซึ่งโภคะแล้วได้ถึงซึ่งยศบริวารหรือญาติหรือพวกพ้องแล้ว แล้วก็ได้สุขภาพพรมัยตลอดอายุขัยดีแล้วก็ขอให้ได้ จิตใจที่เบิกบานงดงามเมื่อตายกายแตกดับไปขอให้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์ครับอนุโมทนาบุญนะนี่การสร้างหลวงพ่อทันใจไม่ธรรมดาจริงๆครับ